เตาเผาถ่านกลองเพลนะครับ ทดลองเผาครั้งที่ 14 คลิปที่ 2 นะครับ คลิปนี้อุณหภูมิควันมาที่ 80 แล้วนะครับ 80 สังเกตว่าอุณหภูมิบนเตาอยู่ที่ 357 อุณหภูมิกลางเตาที่ 117 ถ้าเหนือกว่า 110 ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ากลางเตาเนี่ยน้ำหมดแล้วนะครับ น้ำหมดแล้ว คือน้ำมันจะคายออกมาที่ 110 เนี่ยหมดแล้ว จริงๆเริ่มคายตั้งแต่ 90 นะครับ ส่วนอุณหภูมิล่างเตาข้างล่างเตาอยู่ที่ 87 ไอ้ตรงนี้น้ำยังไม่หมด แต่ก็ไม่เป็นไร เวลาเราเก็บน้ำส้มควันไม้เนี่ยเราทำให้เหลือน้ำน้อยที่สุดนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ 80 ไปดูลักษณะควันนะครับ ควันพุ่ง อุณหภูมิควัน 80 เตาก็น่าจะติดแล้วนะครับ ผมจะไปปิดแก๊สนะครับ แล้วจากนั้นก็จะเริ่มเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บน้ำส้มควันไม้ จะปิดแก๊สก่อนนะครับ ปิดแก๊สก่อน แก๊สนี้ยังเป็นถังเดิมอยู่นะครับ ยังไม่ได้เติมอีกเลยนะครับ ประหยัดมากเลย ปิดแก๊ส โอเค ปิดแก๊สแล้วเนี่ยเราก็ต้องรอดูครับว่าอุณหภูมิมันจะลดลงไปแค่ไหน ถ้าอุณหภูมิมันเดินไปข้างหน้าได้ก็แสดงว่ามันติดนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บน้ำส้มควันไม้เลยนะครับ เริ่มเก็บน้ำส้มควันไม้ โอเค อ่ะ ก็เท่านี้ครับ ใครสนใจก็ติดตามคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ